สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้ 9 นะครับ วันที่ 9 กันยา 65 ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับมาแนะนำรถไถฟอร์ดรุ่น 6610 คันหน้าคาโลกเกียร์กลางครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้ตัวเต็มครับผมรุ่น 3 นะครับปั๊มเฮดทอยดีโตฉีดเตี้ยนะฮะเกียร์ FB นะครับ รถคันนี้ที่เราเช็คสภาพใหม่ทั้งคันนะครับเครื่องยนต์นี่ฟิตตีปอกใหม่ เป็นลูกเป็นแหวนใหม่นะครับ อันนี้เสร็จไปประมาณสัก 80% แล้วนะครับรอช่างมาเปลี่ยนยางนะฮะ เปลี่ยนยางใหม่ทั้ง4เส้นครับ ตัวนี้ให้ช่างไฟมาเดินไฟนะครับ มาถ่ายทอดบรรยากาศให้ชมนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ของเหลวนี่ใหม่หมดนะฮะตัวนี้ก็ปั๊มขาววาลแพ็คใหม่ นะฮะแต่ของใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ นะฮะ เราช่างยางมาเปลี่ยนนะครับนี่เป็นยางที่เราจะใส่นะครับ ก็เป็นยางขอบ 30นะฮะ15 30หรือ 18.4 30นะครับผมทั้ง4เส้นนี้ครับ สำหรับอุปกรณ์ติดรถคันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า แล้วก็หางเจ็ดนะครับหางเจ็ดจะเป็นของ CMT ด้านหน้านี่เป็นของบัตโป่งแทงหลีครับ เอกสารเป็นทะเบียนพร้อม นะครับ เร่งสู้ดีมากเลยครับปั๊มเชื้อเพลิงแล้วก็เช็คมาให้ใหม่นะฮะ สำหรับราคาขายคันนี้ก็เหมือนเดิมครับ 680,000 บาท ครับจะส่งฟรีทั่วประเทศครับ นะถ้าการ ท่านใดต้องการรถสวยๆเช็คพร้อมใช้เอาไปใช้งานนะครับ6คันนี้ครับแนะนำเลยนะฮะ6610 รุ่น 3คันหน้าคาโลเกียร์กลาง 8x2 นะครับ คาดว่าใช้เวลาประมาณสัก 3-4 วันคงจะเสร็จเรียบร้อย นะครับ นี่จะเป็นใบตันหน้าครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับระบบเข้าออกสองเพลาของเราก็จะใช้เป็นก๊อกน้ำมันปิดเปิดแบบนี้ครับ นะฮะ อันนี้เรากำลังทดสอบระบบ ไดชาร์จอยู่นะฮะ ระบบชาร์จ โดยช่างชำนาญ งาน ครับไฟฟ้าของเราเหมือนเดิมครับ ครับถ้าสนใจคันนี้ก็ 0810076640 นะครับ เดี๋ยวให้เสร็จแล้วจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สำหรับคลิปนี้ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
สมบูรณ์